สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้เราอยู่ในแมพ Shrink Hide and Seek นะครับ ก็เดี๋ยวดูรูปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพวกมึงดูเลยเกมน่าจะคุณภาพอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่า ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในแมพแล้วนะจ๊ะ มาครับ ก็เปิดมากูก็ได้เป็นคนหาเลย
Huh?
โอเค โอเค เดี๋ยวกูจะซ่อนอยู่แถวนี้เลย แบบมันไม่รู้หรอกว่ากูอยู่แถวไหนไง เออ อาจจะยากหน่อย ไม่ยากหรอก กูเจอเลย ช่องแคบมาลากา เอ้า
Huh?
เชี่ย เปิดมากูแบบยังไม่ได้ทำเลย กูเป็นคนซ่อนที่ดีที่สุดแล้ว ก็ยังคงเป็น hider เช่นเคย ผมก็จะไปซ่อน เอ้ย กูคิดออกแล้วพวกมึง นี่ไง ยางอันนี้ โอ้โห คิดว่าเนียนแบบความเนียนให้เท่าไหร่ เต็ม10อะพวกมึงให้กูเท่าไหร่วะ โอเคครับผมก็ชิวๆอะเนาะ กูคิดว่ามันไม่รู้หรอกว่ากูอยู่ไหน โอ้ยผมกันเดี๋ยวเรามาส่องจอ Seeker อะไรดีกว่า กูอยากรู้ว่า Seeker มันหากูเจอได้ยังไงวะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอกลับไปดูจอตัวเองก่อนยังรอดอยู่เปล่า เชี่ยเนียนอยู่นั่นนี่ อย่าเข้ามาใกล้นะเว้ย อย่าเสยเข้ามาใกล้กู กูมีพระนะเว้ย โอเคครับพวกเฮียนี่มันไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ คือมันกูเชื่อมันหากูไม่เจอ เชี่ยลุ้นอยู่นะเว้ย เออ อย่า กูรู้ที่มันแค่ไปอย่าเข้ามาใกล้กูเลย โอ้เชิด ไอ้เหี้ย กูจะตาย คือกูจะมีเรื่องบอกพวกมึงอย่างหนึ่งก็คือกูอะ เกมพี่มันไม่มีปุ่มปิดเสียงเว้ย ไอสัตว์ มันก็เลยจะแย่นิดนึง ไอ้เหี้ย เดี๋ยวผม ตรงนี้ผมจะหาที่ซ่อนก่อนแล้วกัน อยู่แถวไหนด้วยเหี้ยกูคิดออกไม่เนียนหรอกไอ้เหี้ยไม่มีคำว่าเนียนเลย ชิบหายแล้วแม่งตายหากันหมดไอ้สัตว์เชยเพื่อน มึงก็มาซ่อนดิวะ มึงจะทำให้เราตายกันหมดไอ้เหี้ย คือผมจะไปดูก่อน Seeker อยู่ตรงไหนกันบ้าง กลัวแย่แล้วพวกมึง กลัวแย่ละ แม่งอยู่ใกล้ๆกูเนี่ยแหละ พุทธังบังตา สังฆังบังตา เชี่ยเวอร์อยู่นั่นนี่ไอสัตว์ คุยเชี่ยแม่งเนียนจัดไอสัตว์ โหมึงจะมาเหี้ยกันแถวนี้แม่งเยอะไอสัตว์แม่งอันตรายนี่ โอเคพวกเหี้ยแม่งไม่เห็นเจอคาถากูเข้าไปไอสัตว์ คุณดูลองไปใช้กันได้ด้วยคาถาเนี่ย นี่กูมันไม่เนียนแล้วเว้ยเนี่ยแค่อันนี้มันขึ้นมันก็ไม่เนียนเลยเว้ยคือกูพูดตามจริงอะ เชี่ยมึงพวกมึงหากูไม่เจอจริงเหรอ ก็หวังว่ามึงกับกูจะรอดนะเว้ยเพื่อนโอเคครับนับถอยหลัง5วิสุดท้าย 4 3 2 1 yes โอเคครับเกมนี้ผมก็ได้เป็น Seeker ละมากูพร้อม run แล้วพวกมึง ว่าถ้าเป็น Seeker ครับก็ จอจะดำแบบนี้ครับเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยไอ้เหี้ยกูแม่งทนไม่ไหวละกูพร้อมล่าคนละไอ้สัส ไอ้เหี้ยพวกมึงโดนกูแน่ไอ้สัส กูมึงอยู่เนี่ยกูฆ่ามึงแน่ไอ้เหี้ย โอ้ยครับเปิดมาก็ ฮะ ทำไมมันมีแค่นี้วะ ไอ้เหี้ย hider ทำไมมันน้อยวะ ไอ้เหี้ย hider กูมีแค่นี้ไอ้สัตว์ เว้ยเดี๋ยวเราลุยโหมด hard mode ดู เว้ยตอนนี้ผมก็มาอยู่ใน hard mode ละเดี๋ยวเราล่าเลย ไอ้เหี้ยมันจะหนีไปไหนวะฮะ เปิดมากูก็เลยเป็นคนล่าเลยโอเคครับตัวแรกคือกูก็ฆ่าไปละ ที่เหลือ ตัวนั้นใช่ปะเอ้ยใช่วะเอ้ยมันไปยืนทำไมตรงนั้นวะ โอ้ยผมคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม